ขวัญใจบอกอ้อนอ้อนเร็วคนเก่งเร็วๆอ้อนคุณแม่เร็ว อ้อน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 เร็วคนเก่งไหนโบกโบกสิไหนโบกเออเต้นก่อนเออ
สูงบน เห็นไหมบนสูง ติ้ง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 เต้นเต้นหน่อยเร็ว
เต้นเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ให้คุณแม่เร็วเร็วไอ้เย่เย่ได้ปิดแล้วจริงๆด้วยเย่
ติ้งติ้งติ้งจ้าเย้เย้
คุณแม่B1ปิดให้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะนะคะค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณแม่ V1ครับที่ น้องขวัญใจจ้าเต้นเต้นอะไร
อ่ะเต้นโชว์ก่อนลูกอ่ะเต้นโชว์ก่อนลูกเร็วเร็ว
ติ้ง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 เลยสูงบน
อ่ะเต้นก่อนเร็วอ่ะเต้นก่อนเร็วเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน เอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปแล้วไปไหน
สูงบน สูงบน
มีคุณแม่ท่านไหนบ้างนะท่านแรกก็คุณแม่นารีรัตน์นะเอาขวัญใจเต้นโชว์ก่อนลูกเอาขอบคุณคุณแม่ก่อนเร็ว
จ้า เต้นโชว์แล้วสูงบน
เอากราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋าทุกท่านนะคะเอาใหม่อ่ะหนูเต้นสวยๆก่อนเร็วๆเร็วๆจะอัดคลิปสวยๆให้หนูเร็วๆขอบพระคุณนะคะคุณแม่B1นะคะเมตตาปิดตะกร้าให้หนูนะคะเอาเต้นโชว์ก่อนลูกเร็ว
จ้า มานี่เร็ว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  สูงบน ติ้ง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 
เอาขอบคุณคุณแม่จ๋าทุกท่านนะคะที่เข้ามาเมตตานะคะช่วยเหลือ
ติ้ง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 สูงบนสูงบน สูง
ตะกร้าผลไม้น้องขวัญใจคืนนี้นะคะก็จะมีคุณแม่นาลีรัตน์นะคะ
ติ้ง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  ติ้ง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 สูงบนสูงบน จ้าขอบคุณแม่ทุกท่านเลยสูงบนสูงบน
คุณแม่นาทแล้วก็คุณแม่ B1 นะคะอนุโมทนาบุญกับ
ติ้ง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 สูงบนสูงยกขาด้วย
คุณแม่นะคะทั้ง3 ท่านเลยนะคะคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่นะคะที่เข้ามาเมตตาครอบครัวน้องัขวัญใจนะคะ
จ้าขอบคุณแม่ทุกท่านนะคร บขวัญใจสวัสดีค่ะสวยๆแล้ว
ขอบคุณค่ะสวยๆคนเก่งนะลูกขอเสียงด้วยขอเสียงด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะเสียงหวานแล้วจากก่อนเสียงหน่อยเร็ว
ขอเสียงด้วยค่ะ
จ้าขอเสียงหน่อยเร็วขอบคุณค่ะหวานๆหน่อยเร็วขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาเมตตาน้องขวัญใจนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เต้นโชว์หน่อยสิลูกเร็วๆเร็วๆ
ติ้ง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 
จริงๆนะคนเก่งแล้วเออไหนไหนทำยังไงโชว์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 
ติ้ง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  ติ้ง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 ใส่งวงหน่อยเร็วใส่งวงใส่บนหน่อยเร็ว
โชว์โชว์โชว์ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ
ติ้ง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  จ้าขอบคุณมากมากครับสวัสดีจ้าเสียงหวานๆให้ลูกเร็วขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ เอ้ขอบคุณนะคะแม่จ๋า อะไรนะคะคุณพ่อ
เพลงเรา
ช่วงครับไม่ได้ไลฟ์ทาง YouTube เหรอครับช่วงครับช่วง
อะไรเงี้ย ต้องเก่ง นี่
ไลฟ์อยู่นะคะ
ที่เพิ่ม
สาธุบุญด้วยนะคะคุณแม่นะคะอุ้ยดีใจนะปิดแล้วนะคะเพราะว่าแบตเรามันก็จะหมดนะคะ
ขอบคุณนะโยม ดีกว่าทุก
สอง
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค3 3 3
ตะกร้านะคะ
จ้าเดี๋ยวจะร้องเพลงให้แม่ฟังครับ
สี่ตะกร้าค่
ไอ้เยอะ
เพลงน้องขวัญใจจ้า
ะ
ร้องเพลง
จ้า
หกตะกร้าค่ะ
ขอบคุณ FC
ไอ้เยอะ
ขวัญใจโชคดีที่แม่สงสารอุดหนุนกันมายาวนานให้ข้าวให้บ้านให้กำลังใจ
แปดตะกร้าค่ะ 10 ตะกร้าค่ะ
ไอ้เยอะ
2ตะกร้าค่ะ
ให้ของเล่นมาอีกทั้งเสื้อผ้าและค่าน้ำนม
4 ตะกร้าค่ะ
เฝ้าคอยเฝ้ารอเฝ้าชมสาวน้อยตากลมแห่งลำน้ำช
มีไอ้เยอะ
16 ตะกร้าค่ะ
มีเพีลงขอบคุณด้วยนะ
ขอบคุณ FC ขวัญใจโชคดีทุกท่าน
16ตะกร้าแล้ว
จ้า
ให้มีความสุขมากล้นอย่าได้อับจนโรคภัยไม่ม
ร้องเพีลงแรก <laughs> ร้องเพลงนะคะช่วงเช้าไปไลฟ์ขาย
ชื่อเสียงก้องฟ้าไปทั่วราในปัตตภ
คนละไม้ ผลไม้ออนีไลน์ที่ไหนครับอ๋อที่บ้านจ้า
ขอบคุณทุกชีวิตไมตรีขวัญใจคนนี้
78 18 ตะกร้าค่ะ
ไม่มีวันลืมขอบคุณครับ
เดี๋ยวรีบโอนก่อนนะขวัญใจ
ขวัญใจคนนี้ไม่มีวันลืมครับแม่ๆครับขอบคุณทุกๆ
20 ตะกร้า
ยอด
ท่านนะครับ
ยอดของเราเท่าไหร่เหรอขอให้
20ตะกร้าค่ะ
24แล้วก็เท่าไหร่ 24แล้วก็6
22ตะกร้าค่ะ
34ของคุณแม่ 34เนาะ ของคุณแม่ B1 34 แล้วก็ของคุณแม่นาลีรัตน์
24 ตะกร้าค่ะ
แล้วก็มีคุณแม่ท่านไหนอีก
จะไป 50 หักออก
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอให้คุณแม่บีมีแต่ความสุขความเจริญนะคะที่รักและเอ็นดูน้องขวัญใจ
6หักออก 6 ก็เลย 44ทั้งหมด 44ตะกร้า
และครอบครัวน้องขวัญใจใจสามทุกท่านค่ะ
ก็ของคุณแม่น่ะ มีคุณแม่ท่านไหนอีกท่านหนึ่งนะ มีคุณแม่นัทคุณแม่นัท มีคุณแม่นัท คุณแม่นาลีรัตน์ ทั้งหมดเท่าไหร่อะรวมเงินให้จะโอนให้
44ตะกร้าแหละ
44ป่ะ
44ให้จี6ดิให้จีมา6
มีคุณแม่นัท6เนาะ
ของเรา
คุณแม่นัทคุณแม่นัท6คุณแม่
เนี่ย อะไร4ตะกร้าคุณแม่
นัท6คุณแม่นาลีรัตน์ก็6 6ใช่ไหม
คุณแม่อะไร 4
6 6เป็น 12 12กับ34เฮ้ย
ตะกร้าคุณแม่อะไร
12กับ34เป็นเท่าไหร่เอาใหม่ แม่44ตะกร้าถูกไหม
44แล้วพบว่าเราไป
เดี๋ยวมีคุณแม่ไหนบ้าง
6ตะกร้าเลยทั้งหมด50ตะกร้า
คุณแม่30คุณแม่
ก็เหลือ
อ๋อคุณแม่นัท4ถูกไหม
จ้าคุณแม่นับ 4 นั่น
คุณแม่นัท 4คุณแม่นาลีรัตน์
คุณแม่บีหนึ่งก็10บีบี
6 เป็นเท่าไหร่34เป็นเท่าไหร่อ่ะ34 44อ่ะถูกละ44ไม่ค้างง44คูณ50 2,200โอเคในบัญชีไหน กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋าทุกท่านนะคะ เดี๋ยวโอ้ยแบต 1% แม่ถ้าตัดก็คือว่าเดี๋ยวกำลังโอนนะคะให้น้องขวัญใจนะคะ 44 ตะกร้านะคะ
ได้วันไหนก็ได้ โอนวันไหนก็ได้ค่ะ
ไม่ใช่โอนได้อยู่ไอ้เครื่องโอนแต่ว่าไอ้เครื่องไลฟ์มันเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวนะบัญชี ก็สแกนนึงบอก
เออกดสแกนดิ
ถึงว่า
สาธุบุญกับคุณแม่นะคะทุกท่านนะคะ ธนาคารหมอ
ธกส
เราก็สอนในตัวเลขมันเยอะเยอะ
12
<laughs> พักผ่อนนะคะน้องขวัญใจนะคะสาธุบุญด้วยนะแม่จ๋าเอาหมายเลข แบตโอนก็จะ3%
เป็นครูป้า
012262883870
0122628838874 272 นางวรยาบอก
ได้ภรรยาแต่ว่า
อะไรลูกอะไรอะไรอะไร
น้องขวัญใจ
โอ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ยก่อนแล้วมากินก่อนมากินก่อนแล้วกินนี่ก่อน กินให้หมดก่อนจะได้พักผ่อนจะได้แข็งแรง
เอาเลยเด้ออ่ะโอนให้เรียบร้อยนะคะ
จ้า คุณ
ฟาดจนเห็น
วันนี้หนูได้พักผ่อนเลยเก่งเลย
แม่มาหาเอ๊ะมาหา
กินแล้วกินเก่งๆให้จะได้แข็งแรงเร็วๆ
ไม่อิ่มเหรอลูกนะคะ อ่ะเต้นเต้นเต้นไม่อิ่มมีผลไม้ในรถด้วยนะ
ผลไม้ในรถก็มีเด้อแม่
ผลไม้ที่รถอาจจะกลับแล้วนะคะแบตจะหมดนะคะ
ตอนนอน
กราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านนะคะ
ครับขอบคุณคุณแม่พ่อทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณแม่ทุกท่านนะครับขอมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ปิดไลฟ์เลยแม่เพราะว่ามัน1%ไปไม่ถึงไหนหรอกมันก็จะหมด
ครับสงกรานต์ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นไปนะคร
บอกว่าจะปิดไลฟ์ตรงนี้เลยเด้อคุณแม่กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวไปัเปิดที่ร้านเห็นว่าตาใหญ่เปเล่มากันเต็มเลยควานควาน
บขอบคุณมาก จ้า
เอากล้วยหนึ่งถุงด้วยอ่ะคุณแม่นัทให้กล้วยหนึ่งถุงด้วยเดี๋ยวเอาไปเอาเด้อ
เย
จ้า
เย้
้ขอบคุณ
เย
ขอบพระคุ้ณค่ะ
มากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่นัทนะคะ แบตจะหมดมาไปถึงรถ
ตามรถ
เดี๋ยวเราให้บอก
หรือเปล่า
แม่นเดี๋ยวรถ
ไป
ดีมันก็เลย
กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ถ้ามันตัดแสดงว่าแบตหมดนะคะ
ได้
เจอกัน